เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง รวมไปถึงประเด็นที่เกิดขึ้นรอบลีกในวันนี้ค่ะ
เรามาเริ่มกันในเกม Washington Wizards ออกไปเยือน Chicago Bulls นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยการต่อสู้ระหว่าง Bradley Beal กับ Zach LaVine เนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆ
ค่ะ
แม้ว่าในเกมเมื่อวานเนี่ย Bradley Beal เนี่ยเขาจะยิง field goal ภาพรวมเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแต่การทะลวงลุยเข้าไปเก็บแต้มวงใน
อือฮึ
หรือจะเป็นการเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษต่างๆเนี่ยถือว่า Bradley Beal ทำได้เป็นอย่างดีครับและเมื่อวานเนี่ยเขากดไปถึง 35 แต้มนะครับพาทีมเอาชนะครั้งที่
อ๋อ
6 นะครับของฤดูกาลไปได้
ค่ะ
แต่จุดที่น่าสนใจของ Washington Wizards ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับในยามที่พวกเขามี
อืม
Russell Westbrook ลงสนามร่วมกับ Bradley Beal ร่วมกับทุกคนในทีมเนี่ยพวกเขาชนะแค่
ค่ะ
2 เท่านั้นนะครับแต่แพ้ไปถึง
อืม
12 ในขณะที่ในยามที่ไม่มี Russell Westbrook ในสนามเนี่ยพวกเขาชนะ 4 แพ้ 3 รวมเกมเมื่อวานนี้ด้วยครับนี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่แฟนๆหลายๆคนเนี่ยเขาเริ่มเพ่งเล็งแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าการที่มี
ค่ะ อืม
Russell Westbrook เนี่ยมันจะไม่ดีกับทีม ทีนี้มันเลยไปพาดพิงถึงก่อนเส้นตายการเทรดวันที่
ค่ะ
25 มีนาคมนี้ครับแฟนๆ หลายๆ คนรวมไปถึงสื่อด้วยเนี่ยเขาก็เริ่มจับตามองครับเพราะว่าผลงานการเล่นของรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยยังดูเหมือนจะหาความลงตัวกับทีมไม่ได้จริงๆนะครับแต่ในจุดนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่ารัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่ดึงดูดกับทีมอื่นๆ
อะฮะ ค่ะ
หากเทียบเท่ากับแบรดลีย์บิลแต่ในส่วนของแบรดลีย์บิลเนี่ยเขาก็ยังพูดเสมอนะครับว่าเขาไม่อยากไปไหนเขาอยากจะอยู่กับทีมนี้เขาอยากจะพาทีมนี้ชนะให้ได้ แต่ทุกคนก็ทราบกันดีว่ามันคงเป็นไปได้ยากจริงๆ มันเลยมีกรณีศึกษาครับย้อนกลับไปในยุค 2000 เนี่ยครับเควินการ์เน็ตกับแบรดลีย์บิลเนี่ยคล้ายๆกันเควินการ์เน็ตนี่คือตำนานของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเขาอยู่กับทีมเรียกว่ามาตั้งแต่การ
อะฮะ
draft เลยนะครับพยายามพาทีมเนี่ยเรียกว่าดึงดูดแฟนๆให้เข้ามาชม
อืม
เพื่อที่อยากจะมาชมการเล่นของเควินการ์เน็ตเนี่ยแหละเพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมันแย่จริงๆคล้ายๆกับวอชิงตันวิสเซอร์สแต่เควินการ์เน็ตเนี่ยเขาก็ยังต่อสู้ร่วมกับทีมวูฟมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งในปี
ค่ะ
2005-2006 เนี่ยครับเขาได้มีการพูดคุยกับพอลเพียสครับในตอนนั้นเนี่ยบอกว่ามาร่วมทีมกับเขาไหมอยู่บอสตันเซลติกส์กับเขาไหมแต่ตัวของเควินการ์เน็ตเนี่ยเขาก็ยังยืนยันครับว่าเขาอยากจะอยู่มินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับอยากจะพาทีมให้ได้ชนะให้ได้อย่างคล้ายๆกับแบรดลีย์บิลในตอนนี้เนี่ยแหละแต่สุดท้ายมันก็ปฏิเสธความจริงไปไม่พ้นครับในปี
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
2008 เนี่ยสุดท้ายแล้วเควินการ์เน็ตเนี่ยเขาก็ย้ายมาอยู่กับพอลเพียสที่บอสตันเซลติกส์ครับร่วมกับเรย์อาเลนแล้วก็คว้าแชมป์ได้เลยในปี
อือฮึ
2008 เนี่ยแหละครับเขายังเคยให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยตัวเขาเนี่ยควรจะย้ายมาตั้งแต่ปี 2006 ด้วย ถ้าเกิดเขาตัดสินใจย้ายมาตั้งแต่ปี 2006 เนี่ยนะครับดีไม่ดีบอสตันเซลติกเนี่ยอาจจะมีแชมป์มากกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เควินการ์เน็ตเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์ ดังนั้นในจุดนี้เนี่ยครับมันก็เป็นสิ่งที่น่าคิดมากๆนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอยากจะถามเพื่อนๆว่าสมมุตินะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นแบรดลีย์บิลในตอนนี้เนี่ย จะอยู่หรือจะขอทีมเทรดย้ายไปร่วมกับทีมที่มันมีอนาคตมากกว่านี้ครับนี่คือคำถามครับ
เราไปต่อกันที่ Dallas Mavericks กับ Minnesota Timberwolves กันซะหน่อยค่ะ ในเกมเมื่อวานเนี่ยน่าจะเป็นเกมที่ Dallas Mavericks เนี่ยถล่มแล้วก็คว้าชัยชนะไปได้แบบสบายๆ เพราะว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยออกนำไปก่อนถึง 25 แต้มดีนะคะเนี่ยที่สามารถเอาตัวรอดไปได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจในเกมเมื่อวานเนี่ยค่ะหลังจากจบครึ่งแรกเนี่ย Dallas Mavericks สามารถทำแต้มไปได้ถึง 71 แต้มทำให้เกมเมื่อวานนะคะเป็นการทำแต้มอย่างน้อย 70 แต้มในช่วงครึ่งแรก เป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันนะคะ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของทีมด้วยค่ะไม่เคยทำได้แบบนี้มาก่อน 3 เกมที่ทำได้แบบนี้ก็คือ 2 เกมที่เจอกับ Golden State Warriors แล้วก็เกมเมื่อวานที่เจอกับ Minnesota Timberwolves ค่ะ ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหลุยยิงจนกระสุนเกือบหมดในช่วงครึ่งหลังเนี่ยแย่เลยทีเดียวค่ะ ทีนี้หันไปดูในส่วนของ Minnesota Timberwolves กันบ้างค่ะ ตัวหลักของทีมค่ะ อย่างคาร์ลแอนโทนีทาวเจ้าแคทของเรานะคะ พลาดการลงสนามไปทั้งหมด 12 เกมแล้วนะคะ เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 และอยู่ในการพักฟื้นค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ทางทีมเนี่ยจะอัปเกรดสถานะเป็น doubtful หมายความว่าเขามีโอกาสที่จะลงสนาม 25%แต่ทางโค้ชของทีมค่ะ อย่างไรอันซอนเดอร์นะคะก็ได้ออกมาบอกว่าเจ้าแคทเนี่ยต้องพิสูจน์ให้เห็นก่อนนะคะ ว่าเขามีสภาพร่างกายที่แข็งแรงและพร้อมจริงๆ รวมไปถึงสภาพปอดของเขาด้วยค่ะ ว่าพร้อมที่จะรับมือกับการซ้อมหนักๆ แล้วเขาถึงจะพิจารณาการกลับมาลงทำการแข่งขันอีกครั้งนึงค่ะถือว่าเป็นปีที่โหดร้ายจริงๆนะคะสำหรับเจ้าแคทค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
จริงครับ พอพูดถึงทีม Dallas Mavericks ในเกมเมื่อวานเนี่ยแฟนๆ หลายๆ คนที่ชมเกมอยู่เนี่ยอาจจะเห็นว่าในสนามเนี่ยมีกลุ่มคนนั่งอยู่ในสนาม American Airlines Center เนี่ยนะครับ 1,500 คนครับต้องบอกเพื่อนๆ แบบนี้นะครับว่าทีม Dallas Mavericks ยังไม่ใช่ทีมที่ 12 นะครับที่อนุญาตให้แฟนๆ จริงๆเนี่ยกลับเข้ามารับชมในสนามเพราะว่ากลุ่มคนเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มคนพิเศษครับที่ทางทีมเนี่ยเขาเชิญเข้ามา 1,500 คนที่ว่าเนี่ยคือกลุ่มคนที่ฉีดวัคซีนแล้วไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ทำงานทางด้านสาธารณสุขกลุ่มคนที่ทำเป็นตำรวจทหารหรือว่าจะเป็นนักดับเพลิงคุณครูต่างๆเนี่ยครับในสังคมเนี่ยเขาก็เชิญเข้ามารับชมถือว่าเป็นเกียรติครับ
อืม ใช่ค่ะ
1,500 คนเมื่อวานแต่สำหรับกลุ่มคนที่เป็นแฟนๆทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยเขายังไม่อนุญาตนะครับสำหรับ 1,500 คนนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นเกียรติแล้วเนี่ยเขายังถือว่าเป็นการซ้อมของสนามด้วยครับถ้าสมมุติว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยให้แฟนๆกลับเข้ามารับชมจริงๆเนี่ยเขาจะปฏิบัติตัวอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สนามไม่ว่าจะเป็นการตรวจตาต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นการซ้อมเบื้องต้นครับพอพูดถึงชื่อสนามครับ
ค่ะ อืม
American Airlines Center เนี่ยอันนี้คือของ Dallas Mavericks ใช่ไหมครับแต่มันจะมีอีกชื่อหนึ่งนั่นคือ
ค่ะ
American Airlines Arena
อะฮะ
นี่คือของทีม Miami Heat นะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสับสนครับทั้ง2สนามเนี่ยนะครับได้สปอนเซอร์การใช้ชื่อสนามจากสายการบินดังสายการบินใหญ่ของประเทศอเมริกาเนี่ยครับนั่นคือ
ค่ะ
American Airlines แต่จริงๆในปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยครับจริงๆแล้วมีข่าวว่าทาง American Airlines Arena ของ
ค่ะ
Miami Heat เนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนชื่อเพราะว่ามันหมดสัญญาแล้ว
อืม
20 ปีครับแต่ด้วยสถานการณ์ของโควิด -19 ครับเลยอาจจะทำให้ทางทีมเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนชื่อสนามใหม่อาจจะเป็นด้วยสปอนเซอร์รายใหม่เขาอาจจะรอครับรอให้ฤดูกาลของ
ค่ะ
NBA เนี่ยกลับมาเป็น 82 เกมแบบปกติก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนชื่อก็เป็นได้แต่ในส่วนของ
อะฮะ
Dallas Mavericks เนี่ยยังคงใช้ชื่อนี้นะครับ American Airlines Center ครับไปจนถึงปี
อะฮะ
2029 ครับเพราะเขาเซ็นสัญญากันไว้ 30 ปีครับตั้งแต่ปี 1999 ครับมูลค่า 195 ล้านเหรียญครับโอ้โหมหาศาลจริงครับหรือกว่า
โอ้โห
5,800 ล้านบาทนี่ครับใช้ไปจนถึงปี
ค่ะ
2029 เพื่อนๆอย่าสับสนนะครับในปีฤดูกาลหน้าครับปี 2021-2022 เนี่ยทางสนามของ Miami Heat เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่ครับเรามาติดตามชมกันถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบครับ
เมื่อพูดถึงการกลับเข้ามารับชมของแฟนๆในสนามค่ะตอนนี้นะคะ San Antonio Spurs ที่กำลังแข่งขันมินิซีรีส์กับ Golden State Warriors เนี่ยก็ได้เชิญบรรดาครอบครัวของนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ทำงานในสนามเนี่ยเข้ามารับชมในสนามเพื่อเป็นการเตรียมตัวในการเปิดรับแฟนๆเข้ามาชมในสนามเป็นครั้งแรกเช่นกันค่ะโดยจะเปิดให้แฟนๆเนี่ยเข้ามาชมหลังจากจบงาน San Antonio Stock Show and Rodeo ซึ่งคาดว่าช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้ค่ะแฟนๆของ Spurs จะได้กลับเข้ามารับชมในสนามแน่นอนค่ะ
และวันนี้เมื่อ 29 ปีที่แล้วครับ
ค่ะ
Magic Johnson ครับได้สร้างประวัติศาสตร์ในการกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับในเกม All Star นะครับครั้งที่ 42 ที่ออร์แลนโดเป็นเจ้าภาพครับหลังจากที่ในช่วงพฤศจิกายนปี 1991 เนี่ยนะครับตัวเขาเนี่ยได้มีการตรวจร่างกายก่อนที่จะทำการแข่งขันเนี่ยแหละครับแล้วก็พบว่าตัวเขาติดเชื้อไวรัส HIV ครับพอเขาทราบปุ๊บเนี่ยเขาก็แสดงความรับผิดชอบนะครับประกาศ
อืม อืม
retire ทันทีหลังจากที่เขา retire ไปเนี่ยบรรดาแฟนๆในสมัยนั้นเนี่ยก็ยังเป็นคนโหวตเนี่ยแหละครับใครก็แล้วแต่ที่แฟนๆโหวตเนี่ยให้เป็นตัวจริงในการแข่งขัน
ค่ะ อืม
All Star เนี่ยเขาก็ต้องมาลงทำการแข่งขันและสุดท้ายแมจิกจอห์นสันเนี่ยเขาก็กลับลงมานะครับแม้ว่าแฟนกีฬาเพื่อนร่วมอาชีพบางคนเนี่ยเขาจะไม่เห็นด้วยก็ตามแต่เขาก็กลับมาและเขาก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆในเกม
อืม
All Star ในวันนั้นเนี่ยเรียกว่าสร้างความจดจำให้กับแฟนๆทั้งโลกจริงๆนะครับเขาทำไป
ค่ะ
25 แต้มกับ 9 แอสซิสต์สามารถคว้า MVP ของ All Star ในครั้งนั้นได้ด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าในประวัติศาสตร์ของ
นะคะ
NBA จริงๆครับ
เราไปต่อกันที่อาการบาดเจ็บของผู้เล่นกันก่อนค่ะ เริ่มกันที่ LA Clippers ล่าสุดเนี่ยอาการบาดเจ็บของพอลจอร์จที่นิ้วเท้าเนี่ยดูแล้วจะยังคงไม่ค่อยดีขึ้น เพราะว่าโค้ชของทีมอย่างไทรอนลูค่ะ ก็ได้ออกมาประกาศว่าพอลจอร์จเนี่ยจะไม่เดินทางร่วมไปกับทีมในการแข่งขันกับ Minnesota Timberwolves แล้วก็ Chicago Bulls ค่ะ ให้พักผ่อนร่างกายแล้วก็รอประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ทาง Brooklyn Nets ค่ะที่ตอนนี้ได้ตัวอีมานชัปเพิร์ดเข้ามาร่วมทีมนะคะสตีฟ แนชเนี่ยก็ยังคงจะต้องรออีก 1-2 อาทิตย์ เนื่องจากตอนนี้ค่ะเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาหลังซ้ายหรือว่า hamstring ก็เกิดขึ้นได้นะคะสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้ลงทำการแข่งขันนานๆเนี่ยแล้วกลับลงมาเล่นอีกครั้งหนึ่งค่ะก็คงจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคะ
เรามาปิดท้ายกันด้วยข่าวลือการเทรดอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เราเพิ่งพูดถึงไคล์ ลาวรีไปนะครับวันนี้ให้มาจับตามองเพิ่มเติมครับเพราะว่ามีข่าวลือล่าสุดออกมาว่าบ้านของไคล์
อ่าฮะ
ลาวรีที่แคนาดาเนี่ยมีการประกาศขายแล้วนะครับโอ้โห
อ้าว
และมากไปกว่านั้นเนี่ยมีข่าวออกมาว่า LA Clippers เนี่ยกำลังสนใจในตัวไคล์ ลาวรีครับอยากจะเอาไปร่วมทีมจะจริงเท็จแค่ไหนเนี่ยเรามารอลุ้นกันครับถ้าเกิดเอาไปจริงๆเนี่ยก็ถือว่ามีผลกับทีมจริงนะเพราะว่าไคล์ลาวรีเนี่ย
ไม่นะ ใช่ค่ะ อืม
ถือว่าเป็นการ์ดที่นิ่งและก็เก๋าประสบการณ์ในการเล่นเนี่ยถือว่าสูงมากๆแต่เขาจะเอาอะไรมาเทรดล่ะถ้าเกิดไม่ใช่ลูวิลเลียมกับแพทริกเบเวอรี่เรามารอลุ้นกันครับว่าจะมีอย่างอื่นพ่วงหรือเปล่าข่าวลือนี้จะเป็นจริงหรือเปล่ามารอติดตามชมกันครับ
อืมจริง ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยต้องเดินทางไปกับเราแล้วค่ะมุ่งหน้าสู่แสน sub กดไลค์ด้วยนะคะ
ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคนนึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania นะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ